ลองขาถีบแรงๆ ถีบ ถีบแล้วเอายกขาขึ้นไปลอยเออแล้วปล่อยมันไหลมาก่อนแล้วถีบเอา ลง ถีบแรงๆ ถีบ ออกแรงขาเยอะหน่อย เอา ถีบเออ ไม่ดันเลยเอาถีบไปไง เอาขาลง ขาลง ถีบแรงๆรองเท้าลื่นหรือไงวะ
ไม่เลย
แล้วไม่ถีบไม่ไปถีบเออ ออกแรงขาหน่อยเลย ออกแรงขาแรงๆลอยด้วยขายก ดันไปข้างหลังแรงๆ เอาขาดัน งอขา อ่านะงอดันแรงๆอ่า ออกแรงไว้เยอะ นั่นแรงๆอ่า เก่งเก่ง
โหทำอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะ
หืม
ไอ้ไอ้เนี่ยเจ็บไอ้เนี่ย
รอมือย้ายมาไว้ตรงริมนี่เลย
ไอ้ไอ้เจ็บอย่างเงี้ยเจ็บข้างหลัง
เอามือเอามือเอามือจับตรงนี้เลย ดูเออแล้วลองถีบใหม่ดิ เจ็บว่า
มันต้องเจ็บอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าหลังมันเจ็บ
ลองดูลองดู มันยังเจ็บอยู่อ่ะ
มันเจ็บมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วไอ้ไอ้งอกับ ทำอย่าง
ไงรู้สึกงี้ถีบขาเดียวไม่ได้ถีบสองขา
แม่ดูสิ
ไม่ไม่ได้ดันไปเลยแค่โยกเฉย
ไอ้ตาถั่ว
เดี๋ยวกูโยยนั่งด้วยให้ให้ช่วยดันไง อืม ไม่งั้นหนีหนักไม่พอ อืมเอา
โอ้โห
ถีบเลย ไงไงไม่ถีบ ให้งีถีบคนเดียว อืม เออ ถีบให้แรงๆ ถีบแรงๆเออนั่นแหละ ถีบไหวเปล่าเนี่ยเออใช้ได้ไหมถีบสองคนไหวไหมเออ เออเริ่มมีแรงแล้วอ่ะ อ่ะถีบไป ถีบถีบแรงๆอ่านั่นแหละ อย่างไงลุก ถีบไป อ่ะคราวนี้จอดแล้วยกแขนเนี่ย นิ่งๆยกแขนขึ้น ยี่สิบที อ่ะ ยกแขน ช้าๆหนึ่ง สองหายใจเข้าด้วย สาม สูงๆหน่อยสี่ อ้าว ห้า ห้าแล้ว ให้ครบยี่สิบหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังไม่ครบยี่สิบ อืม สิบเอง อ่ะ ถ้างั้นบิดก็ได้ อ่า บิดเยอะๆหน่อยตัวก้มเยอะๆหน่อยอ่า ก้มหน่อยก้มหน่อย อ่า
เจ็บจัง
อ่ามาข้างนี้บ้าง
เจ็บตรงนี้
เอาเอาแค่ที่เจ็บ เจ็บแล้วก็ย้าย อืม
อืม
อืมบิดไปบิดมา เอามือเนี่ยไปแตะข้างนู้น มือไปด้วยเลยมือเออไปแตะอ่า นั่น แล้วมือมาแตะข้างนี้ อืม อ่ะ ตะโกนออกมาดังๆเลย แล้ว
อ่าอ่า
นะติดหน้ากากว่ะ ไม่ได้ยินเอาดังๆหน่อย
อ่า
อ๋ออย่างนี้เลยตะโกนเลย อ่าแล้ว
เออ
ตะโกนมา
เล่นตะโกนเลยพร้อมกันอ่ะ
อ่ะนี่คิดจะแข่งกับกูอีกแล้วเนี่ย อ้าวมาหนึ่งสองสามอ้า ใครชนะกูชนะนะ วันนี้ผมชนะนะไว้ก่อนนะ ฮะ โอ้ยกูดีใจอะกูชนะแล้ววันนี้ ฮะ คิดจะมาหารสู้เอ้ย
เอ๊ะตรงนี้ใครวะเยอะแยะคน เป็นถนนเดินหรือไงวะ
เป็นถนนเดินเนี่ยก็น่าสน